อืม มื้อนี้ลองแงบใหม่ครับ แงบใหญ่ บ่แม่นแงบดอกนี่เขาเอิ้นลอบดอกนี่ใหญ่โพด ลอบ โอ้ มีโตอยู่ตัวนี้ โอ้ มีโตครับ มีโตครับ อืม เอฟเลย แงบใหม่ครับ อันบักใหญ่เลย อ๋อ ทดลองทดลองหมานอยู่ดอกวะ แงบใหม่แงบใหม่ สวัสดีครับ ยามแงบกบอีกแล้วครับมื้อนี้ ฝนก็ตก หลงทางครับ ลืม ใส่อยู่ข้างในพุ่น อยู่นี่หลังหนึ่งครับ โอ้ยหมานบ่น้อนี่ มืดครับใส่ไฟ ฝนตก อากาศ ต้องส่องไฟ โอ้ย จั่งไหนเนี่ย มิดจัด บ่มีกบ บ่มีกบบ่มีกบ โอ้ย ฝนก็ตก วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา ไปต่อครับ ตรงนี้ใส่ไว้ห้าหกหลังพุ่นล่ะครับ ใส่ยาวไปนี่ล่ะ โอ้ยฝนก็ตกครับพี่น้อง โอ้นี่หลังหนึ่ง มิดอะ มิดแท้ มันมีเสียงเอียงเลย มิดจัด เออมิดจัด โอ้ยหมองนี่เหมาะกันแล้วเนี่ย เหมาะเลยครับหมองนี้ เออ ใส่ปลาเต็มเลย หมองนี่เหมาะกับบ่มีตัว ไปนี่ก่อน นะครับมา ไปต่อครับ บึ้ม ต้องข้ามไปนี่อีกหลังหนึ่ง โอ้ยฝนตก ตายแล้วโทรศัพท์เปียก โอ้นี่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  อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ คือบ่เนาะ เออ ตรงนี้ก็เหมาะอยู่ดีนี่แม่ หมองน้ำคอน หมองนี้เหมาะอยู่แต่บ่มีกบนะ น้ำคอนแก่แท้ อืมเสียดาย ทางไหน อ้าว กลับทางเก่า โอ้ยฝนนะ โอ้โหมืดตึ๊บเลยฝน ตายแล้ว ขึ้นก็ตกหมดคืนนี่ดิครับเมื่อคืนนี่ พายุนี่ โอ้ยบักหอย หอยบักหอยนี่เฮ็ดให้กบออกได้ มิดจัด กบเข้าง่ายหมดแล้วบ่ มิดจัดมิดจัด โอ้ยหากินหัว ตายแล้ว เงียบลดลงน้ำแล้ว โอ้ย อ้าย โอ้ยอยู่นี่หลังหนึ่งลืม โอ้ย มีบ่น้อ โอ้บ่มีเสียงมิดจัดเลย โอ้ย มิดจัด สงสัยสิได้หลังเดียวหลังแรกนะครับเงาะ แงบไม้อันใหญ่ อันใหญ่ก็อันใหญ่ก็อันนี้ครับ แงบ เขาเจ้าเอามาให้ มันเป็นแงบดอกผมว่ามันเป็นรอบ <laughs> เป็นรอบดักป่าพุ่นอ่ะ มันใหญ่โพด มาลองใส่เบิ่งหมู่บ้านนี่ ก็หมานเลยครับหมานอยู่หมานอยู่ได้โตหนึ่งอยู่ เดี๋ยวมีอีกหลังหนึ่งมีสองหลัง ต้องไปลุ้นกันอีกหลังหนึ่ง รอบใหญ่รอบใหญ่ ใจริม ริมคลอง ปกติริมคลองนี่กบหลายหลายครับ น้ำคลองน้ำ เหมืองนี่ กบโดดลงน้ำจ้อมจ้อมจ้อมอย่างผ่าน แต่พอมาใส่แล้วมันก็บ่มีกบ เงียบมิดจัดเลย ก็มีเสียงตอบรับเลย หุ้ย โอ้โห โอ้ นี่ตัวนี้ ปาดโทปาดโท บักเอฟเลยครับ ปืด โอ้ใส่ริมเมืองนี่นะนี่มืออื่นนี่ โอ้ยตายแล้วฝน ฝนตกหนักแล้วพี่น้อง ฝนตกหนักแล้ว โทรศัพท์เปียกแล้ว โอ้ย สงสัยสิบ่ได้ถ่ายแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยฝนตก โทรศัพท์เปียกละ ไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปสรุปผลงานให้เบิ่ง ฝนตกครับมื้อน่ะ โทรศัพท์เปียกมื้อน่ะ มืดตึ๊บเลยบ่เลี้ยวไปทางไหนก็บ่เห็น ฝนตกหนัก ปิดก็ได้ครับปิดเด้อ ให้พ้อกันหม่องอยู่ฮอดบ้านพุ่นละ สิไปเทใส่ถังให้เบิ่ง ได้หลายได้หน่อยค่อยไปเบิ่งครับ ครับ ได้เพิ่มอีกสามสี่โตอยู่ครับ อันนี้ได้สองโต อันนี้ได้สองโต อันนี้อีก สามโตสี่โต เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านครับ ไปเทอยู่บ้าน ฝนตก ฝนตกท้ายก็ไม่ได้โทรศัพท์เปียก พูดนะครับ มืดตึ๊บเลย ไปครับ ไปพ้อกันอยู่บ้าน มาฮอดบ้านแล้ว มาฮอดบ้านแล้วครับ สิบสองอัน หาบอยู่หลังหักเอาแล้ว หาบเอา ฝนตกครับ มืดตึ๊บเลย ฝนตก นะเทใส่ถังกันครับ สิบสองอันเข้าหาลังครับ
ไม่ใช่อ่ะ ตะโกนใส่น้องอะไรล่ะ
รอบใหญ่เฮาหมานอยู่ รอบใหญ่
เดี๋ยวค่อยเอา
อ้ามันครับมันใหญ่ <laughs> มันบ่แม่นแงบเลยมันรอบเลย นานนาน โอ้มีแต่ตัวใหญ่ ตัวน้อยก็มี เป็นโลกหมดป่ะนี่ เอฟครับบอกเอฟ อืมกินเนี่ยท้องแตกแล้ว ท้องไข่อึ่งหนึ่งปื๊ดตรงนี้ กินหลาย